สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ใครคือผู้รับผิดชอบในความผิดพลาดไม่เข้าร่วมโคแวกทำให้ประชาชนล้มตายเหมือนใบไม้ร่วง กรณีการเป็นส่วนหนึ่งของโคแวกยังจะกลายเป็นคำถามในทางการเมือง การออกมาขออภัยประชาชนโดยผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเหมือนกับคำประกาศแห่งการเริ่มต้นบาทก้าวใหม่ของนโยบายนั่นก็คือการจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโคแวกแต่คำถามที่เสนอเข้ามาอย่างฉับพลันทันใดก็คือความผิดพลาดอันเนื่องจากการตัดสินใจจะเข้าหรือไม่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของโคแวกมีความเป็นมาอย่างไรและใครคือผู้รับผิดชอบในความผิดพลาดนี้อย่างแท้จริง คำว่าใครในที่นี้สะท้อนลักษณะในทางการเมืองมากกว่าราชการประจำนั่นก็คือเป็นการเสนอผ่านตัวบุคคลระดับผู้อำนวยการไปยังเจ้ากระทรวงสาธารณสุขและไปยังนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้กำกับและรับผิดชอบในเชิงนโยบาย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังนิ่งนายอนุทินชาญวีรกูลยังนิ่งถามว่าการออกมาขออภัยประชาชนเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของผู้อำนวยการหรือว่าเป็นไปตามนโยบายระดับกระทรวงและระดับรัฐบาลนี่เป็นเรื่องเคร่งเครียดนี่เป็นเรื่องจริงจังอย่างที่สุดคำถามก็คือความนิ่งเฉยของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้านหนึ่งเท่ากับเป็นการยอมรับในการออกมาขออภัยของบุคคลระดับผู้อำนวยการแต่อีกด้านหนึ่งการยอมรับนั้นย่อมมิได้เป็นการนิ่งเฉยอย่างแน่นอนจำเป็นต้องมี action เหมือนเมื่อตอนปฏิเสธโคแวกเพราะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขล้วนยืนอยู่ฝ่ายเดียวกับการปฏิเสธบทบาทของโคแวกแล้วณวันนี้ยังคงยืนกรานปฏิเสธอยู่อีกหรือไม่การเมืองเหมือนกับเป็นปฏิบัติการฟื้นฝอยหาตะเข็บเหมือนจะจบแต่ไม่จบความพยายามในการขุดคุ้ยตรวจสอบหาที่มาที่ไปของเรื่องราวมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับการเมืองสมัยใหม่ที่ต้องใช้เหตุผลเป็นฐานในการตัดสินใจอย่างน้อยก็เพื่อที่จะไม่ต้องผิดพลาดอย่างชนิดซ้ำซากการออกมาขออภัยประชาชนของเลขาธิการกรรมการวัคซีนแห่งชาตินายแพทย์มนัสเปรมปรีในความล่าช้าต่อการตัดสินใจเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโคแวกกำลังส่งผลสะเทือนในทางความคิดและในทางการเมือง เหมือนกับเลขาธิการคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติจะกระทำในนามของส่วนตัวทั้งๆที่ในความเป็นจริงเป็นเรื่องของส่วนรวมเป็นเรื่องในระดับเงาสะท้อนนโยบายวัคซีนของชาติ อย่าลืมเป็นอันขาดว่ากรณีจะเป็นหรือไม่เป็นส่วนหนึ่งของโคแวกได้รับการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาอย่าลืมเป็นอันขาดว่าบุคคลที่ออกมาให้เหตุผลในการไม่เข้าร่วมมิได้มีแต่ระดับเลขาธิการ ตรงกันข้าม เรื่องนี้ได้เคยนำเข้าสู่การพิจารณาในระดับศูนย์อำนวยการบริหารโควิดระดับชาติ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการมาแล้วการตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ก็มิได้มีแต่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หากแต่ยังเป็นเนื้อหาหนึ่งในญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาให้คำตอบกลางสภา ความรับผิดชอบในเรื่องจะเป็นหรือไม่เป็นส่วนหนึ่งของโคแวกจึงมิได้เป็นเรื่องระดับเจ้าหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งภายในกระทรวงสาธารณสุขตรงกันข้ามเป็นเรื่องระดับชาติ เป็นเรื่องระดับรัฐบาล เป็นเรื่องที่จะต้องผ่านการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในระดับนายอนุทินชาญวีรกูล ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่รวบอำนาจในการบริหารจัดการมาอยู่ในมือ ผ่านผู้อำนวยการสบคก็ตาม ยิ่งนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยิ่งไม่อาจปัดปฏิเสธ การออกมาขออภัย จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเลขาธิการ ยิ่งกว่านั้น ความจำเป็นอันเร่งด่วนอย่างที่สุดก็คือ การตรวจสอบว่าความผิดพลาดในการตัดสินใจครั้งนี้ มีสมุหฐานมาอย่างไร และทำไมต้องใช้เวลานานถึงเก้าเดือนหรือต่อเมื่อเห็นประชาชนต้องเจ็บอย่างสาหัส ล้มตายเหมือนใบไม้ร่วง คนเหล่านี้จึงได้ตระหนักในความผิดพลาด ซึ่งนางสาวอรุณีกาศยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ได้เคยออกมาเรียกร้องให้สบคเปิดเผยรายชื่อ คณะกรรมการชุดที่ใช้อำนาจตัดสินใจให้ไทยไม่เข้าร่วมโครงการโคแวกซ์เพื่อเร่งเอาผิดตัวการโดยเร็วเหตุจากประเทศไทยในวันนี้มีวัคซีนไม่เพียงพอต่อความต้องการ อีกทั้งวัคซีนที่มีอยู่ก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ส่งผลให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน สถานการณ์ทุกวันนี้มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรืออาจกล่าวได้ว่าทุกหนึ่งชั่วโมงจะมีผู้เสียชีวิตหกราย หรือทุกสิบนาทีจะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนความจริงคือพวกเขายังไม่ถึงเวลาที่จะเสียชีวิต แต่เพราะรัฐบาลทำผิดต่อประชาชน วางแผนผิดพลาด ถือว่ากระทำการประมาทต่อชีวิตประชาชน อย่างร้ายแรง นับเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นสบคต้องออกมาเปิดเผยรายชื่อ คณะกรรมการที่มีอำนาจตัดสินใจ ให้ไทยไม่เข้าร่วมโครงการโคแวกซ์ อย่าทำลายหลักฐานต่างๆรัฐบาลควรทบทวนความเป็นมนุษย์ใหม่อีกครั้ง ว่าเหตุใดถึงทนดูความสูญเสียของประชาชนที่ร่วงดั่งใบไม้หล่นได้ หากคนที่สูญเสียเป็นญาติของพวกท่านจะรู้สึกอย่างไร อรุณีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสดและมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ